ค่ะ
เอาละครับ มาต่อที่เรื่องราวของซีรีส์ที่เขากำลังจะทำกันนะ เป็นเวอร์ชันแบบเอามาทำดัดแปลงกันนะฮะก็คือของเกาหลีนั่นเองนะแต่ว่า original จริงๆเนี่ยเป็นของฝรั่งนะตั้งแต่ปี 2001 เลยเป็นเรื่องราวของความรักที่มีความหลากหลายทางเพศนะครับแต่ว่าเหมือนไปๆมาๆเนี่ยซีรีส์นี้อาจจะต้องชะงักนะฮะเนื่องจากว่าคนเขียนบทใน original ของซีรีส์นี้เขาย้ายศาสนานะครับซึ่งก็ขัดต่อหลักศาสนาของเขาในเรื่องของความหลากหลายทางเพศนะครับอ้าวเป็นดราม่าเกิดขึ้นครับเดี๋ยวไปอัปเดตข่าวนี้กันครับ ถือเป็นข่าวฮือฮาไม่น้อยเลยนะครับ ล่าสุดมีการประกาศยกเลิกสร้างซีรีส์ Bungee Jumping นะครับ ซึ่งดัดแปลงสร้างจากหนังเรื่องดังครับ ก็คือ Bungee Jumping of Their Own นะครับ ผลงานจากปี 2001 นะฮะ เล่าเรื่องราวครับของความรักของหนุ่มสาววัยทีนนะครับที่ฝ่ายหญิงเกิดจากไปอย่างกระทันหันจากอุบัติเหตุนะครับจน 17 ปีให้หลังเนี่ยฝ่ายชายที่แต่งงานมีครอบครัวแล้วนะฮะกลับพบว่ามีนักเรียนชายคนหนึ่งในโรงเรียนมัธยมนะครับที่เขาสอนอยู่มีความคล้ายกับแฟนสาววัยทีนที่จากไป จนก่อเป็นความสัมพันธ์ที่ดูจะเกินกว่าครูนะครับกับนักเรียนระหว่างทั้งคู่ครับ โดยผลงานเรื่องนี้นะครับก็เคยดัดแปลงทำเป็นหนังไทยนะฮะเรื่องดิวไปด้วยกันนะเมื่อ 2 ปีที่แล้ว ขณะที่เวอร์ชันซีรีส์ของแดนกิมจินะครับเมื่อเดือนก่อนก็ประกาศ สองนักแสดงนำนะครับก็คือแจฮยอนจากบอยแบนด์วง NCT นะครับแล้วก็อียอนอุกนะครับจากหนัง Secret Zoo นะครับแล้วก็ Alive นะครับทั้งนี้ เดิมทีตอนแจ้งข่าวยกเลิกสร้างซีรีส์นะครับผู้สร้างเขาระบุเพียงว่าสาเหตุหลักนะฮะมาจากความเห็นของ มือเขียนบทหนังต้นฉบับนะของผลงานเรื่องนี้นะครับจนกระทั่งล่าสุดนะมีการเปิดเผยอ้างแหล่งข่าววงในของอุตสาหกรรมบันเทิงเกาหลีใต้นะครับว่าสืบเนื่องมาจากมือเขียนบทนะฮะอย่าง Bungee Jumping of Their Own นะฮะเขาเปลี่ยนมานับถือศาสนาคริสต์ครับนิกายโรมันคาทอลิกหลังจากทำโปรเจกต์หนังเรื่องนี้เสร็จนะฮะแล้วก็อย่างที่ทราบกันนะว่านิกายนี้ค่อนข้างเคร่งครัดนะครับแล้วก็ยังไม่เปิดรับเพศที่ 3 นั่นก็เลยทำให้หลังจากล่าสุดนะครับทราบข่าวว่าจะมีการสร้างซีรีส์ที่ดัดแปลงมาจากผลงานหนังเรื่องนี้นะครับเจ้าตัวจึงต้องต่อต้านอย่างหนักครับเนื่องจากว่าขัดต่อหลักศาสนาที่นับถืออยู่ พร้อมขู่จะฟ้องร้องแบบไม่มีรอมชอมด้วย แล้วก็ไม่ยอมเปิดโต๊ะเจรจาใดๆนะฮะหากยังเดินหน้าโปรเจกต์นี้ต่อทำให้โปรเจกต์ซีรีส์ Bungee Jumping เนี่ยต้องแจ้งยกเลิกอย่างปัจจุบันทันด่วนอย่างที่ทราบกันเนี่ยแหละครับ ก็ตามนั้นแหละครับ